ลับเออนดีเแล้วก <dans les> <ici> ็กอดกันอนี่ราไี่กอดกัอดกันละเรเองมาเอง สบายดีทุกคนตอนนี้อยู่กับกีลาซานของเขาและตอนนี้เขาอยู่ในรายการทุเรศอิสกีบมือนี้คือของขวัญและมือนี้กีก็จะไปถ่ายหนังอีกแล้วบล็อกย้ำอีกทีนึงเนาะเป็นกองเล็กๆเป็นกองน้อยๆแต่ว่าความสนุกความฮักแพ่งกันอยู่ในกองอนั้นมีเปี่ยมลน้นนะครับปเปิเบิว่าบรรยากาศมือนี้ชิมวนจีนาทีตามสุดเลยสำหรับหนังเรื่องนี้แล้วเจอกันในกองเลยเด้อไป และแล้วเฮาก็เข้ามาห้อมลึกๆเนาะเพื่อจะไปจุดที่มันเป็นทุงน่งนา,อาโอ้โจเบิ่งทาง <Yeah. S 2> สำนี้บเป็นอุปสรรคเนาะในการใช้หนังสำนีเนะ uh huh. เอาะอุปสรรคเล็กๆน้อยแต่ก็มู้สึกว่าอุปสรรคใหญ่ๆๆ <What? S 2> <laughs> เออฮัดแล้วอแล้วดีใจดีใจปังอ่าเอาเจอกันในกองท้ายเลย ลายนย่างว่ะเนาะคันวายานทางวัดคันวา,า,วายานอ่ะจ็บันทึกเอาไว้ให้ดีๆเด้อจะมาใกล้คลิดหลายแล้วก็อยากเป็นเบื้องหน้าอ๋อโอเค,อเคได,ได้ได้ได้คันวายานก็บรรลุจะไว้ให้ดีๆมันก็เป็นอดีตไปแล้วลไอ้ละย่านผ่านไฟเก่าไรเด้อไม่เอานี่เก่าวันเด้อกลายมาเนิ่นๆคันวอย่านน่ะ ก็กระเบิงอะไรกูเจ้าว่าแข็งดีๆกันแล้วกันยิ่งส่วให้เรามาใกล้คลิปหล,ลายและเมื่อกี้นี่เนาะก็เป็นซากทำเอิดของเมื่อนี้เนะาะเอกกับนางเอกนี่คือเอกกับนางเอกเลยทุกคนก็บทาเบิ้งติดตามเลยว่ามีซากเดๆเนาะที่น่าสนใจกับเบิ้งพร้มนะฮะของนี่ไปเออนาะงเอกนะฮะเพรางามบันละนั <Yeah. S 1> กขี้ก็สิเกียมอุปกรณ์ไปซากต่อไป นำขึนมากันเลยโซ่ขึ้นมาเลยเซาเซาเเรื่องฟงเรื่องแกสับบอกเอกอ้อยากไปดิมอเตัวนัอยากเปดิงที่ดีเลยแถวด้านกว่าฮะคุนยังแย้วหยุดยุหยุดหยุดให้จังหวดเวลาลืมราบนตรงยานต้องอยู่บนกาวละตัตซแลวก็อันนั้นให้ตอกันเลยชิว่าเอาไม้ตลอดนี่บวได้โอเค เออกล้องพร้อมบางใหเต็นท์นั่งอีกวะนบางวะเก็บชุดเดียสโอ้อหลืมเหมเอ้โหติดจักรก้อเดียวยับเขาเส่เื้อเต็นท์ากนั้น ตัวทิพนะน้องจำมืองอีกตอนไหนครับตอนนั้นตอนไปเรื่อยๆไปตโอ้กอดบอต้อง้่งยังหนึ่งยอมแล้วก็ให้มันมีเออแล้วก็ใสตาเดี๋ยวขึ้นามกให้มันอย่างนั้ยอมนนี่บอตอนนี้ยังไปยยอมันนี้บักอไ็มือซัเดี๋ยว ตัวใหม่เล็กวันใบนะอโอเคสามสองแล้วปักเด็กเด็กเอาเด็กเด็านี้ัดเลือดัเละนเดที่ไปยู่บนเอากาฮับเลยบอกเยารและตอนนี้ฮาก็ไปทายซากเลิบซีนของเพี่กลังเอกคือว่ากย่อเนาะ ตอนนี้เฮากำลังจะเปลี่ยนซากข้าเขาจะเปลี่ยนเื่องนะไอเพิกเปลี่ยนเ่องไปซา,ปา,ากใหม่น้ออีจัน้อยหนึ่งก็จะฮ่อต้นสวยละ่าจะเทียงเราจะได้กินเ้าสวยกันละติดตามได้นาะ,ะเอกนา,างเอกเรื่องนี้ เท่เนาะมือกองทุ่มเทเก็บจนข้าบุกถีบม่ได้ตอนนี้บุรีใสบุมีอย่างเลยนี่นี่ผู้กำกับชื่อมาไม่โอ้ดีใจว่นี่บอลไ้วะใสแต่ก็ดีกับบุมีนะแต่ก็ดีกับบุมีเลยเอากี้ก็ได้จับพเอกกับนางเอก ที่เมื่อวานนี้บริษณ์มา,มาสัมภผัสเมื่อนี้สบายดีเนาะซื้ออ้นเดอร์ฮาบดเป็นทริปสาวบ้านนาเนาะสาวบ้านนาช่วงนีน้เด้สวัสดีเป็นเอกเทพบุษดาเนาะฮาบดเป็นเอกหนุ่มบ้านนาเลี้ยงไก่แล,ล้วกัเห็ดน,นาอยู่ข้างหลังมาเบาถึงบดเด้บดยากบ่ทั้งสองเลยบดยากบ่มันจะเป็นบางจุดเนาะบางบาง,บาง,บ,าง,บ,างบางจุดมันกันยากบางจุดมัน จะไงต่ว่าจุดจุดที่ว่ายากที่สุดสําหรับเอกก็คือจุดที่ว่าได้ให้ได้เห็นเพิินครับมีคนใหม่เซ็นกันเนาะสากที่ยากสําหรับสําหรับคลิปนี่ก็คือสากให้คือกันเนาะประว่ตได้หับบัตเซิร์นของอเล็กเพิ่นแต่งงานมาสักก็เลยต้องได้ให้นเรืองผู้กำกับดิเพ่งกับเผาบอกรือว่าใจหายบอกอย่างีอย่างว่ เพิ่นจอคร่งเป็นบางจุดเนาะบางอารมณ์ที่เพิ่นต้องการแทเนาะแมนแล้วแต่ว่าทางเขากลับทุ่มเทเต็มที่ในการแสดงของพวกเขากรกลับสามารถทรงบอลในเขาได้ดีเลยละเพราะเพิ่นแบบสามารถเมนในเขาแสดงออกมาได้เนาะติดตามด้ื่องไดสองสองโดยเนาะสำหรับเอกอาติตตามเอกได้ทางงเฟซบุ๊กส่วนตัวพิมพ์คำว่าเป็นเอกเาวางเทพุทธดาแล้วก็ยูทงทางยูทูบทีเคซาวเลาของเราเนี่ยทีนี้ สำหรับอ้นนเาะติดตามอ้นได้ทางเฟซบุ๊กก็ได้เนาะเฟซบุ๊กวันมณีดาราแสนอ่าสามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยขอ,อเจรจาขอเจรจาเปลี่ยนเสื้ออยู่ไปเ,เ,ออเปลี่ยนเสื้อก็ได้พี่เปลี่ยนเสื้อ่าเปลี่ยนเสื้อกปแล้วสามปีสามเดือนและแล้วตอนนี้เฮากาพานางเอกกับพี่เอกเปลี่ยนเครื่องท้ายสุดต่อไปเนาะมอนี่ก็รู้สึกว่าผบเอาลายโอเคผู้กำกับเอินล้วก็ตตอนได้ไปแล้วเนาะท่าติดตามกัน อ่าเบิ่งมุมกล้องนงานมือบอลก็เดียวว่าก็เลื่อนไปกลอนก็เดียวว่าก็เลื่อนไปกลอนแล้วเขากะบ่อขาดไปเดี๋ยวตามใจเจ้าเลื่อนการเลื่อนเออตามใจเจ้าเลื่อนการเลื่อนแล้วก็กอดกันแล้วก็กอดกัน แล้วก็กอดกันโปูนี่อีกรอบวีีกอดกันอีกแล้วมีกอดอีกแล้วเศรเองมาในเลยต้นบม้เป็นข้าทีมเขาตกลงกับพลิพท่าข้าที่มเลยพี่เอาพอตะโมได้ลมาเรือยเนี่ยบโมีกอดนะมัมีบมมีลืมข้าลืมข้าข้าก้อนเออโมมีก้อนเป็นก้อนบมมีก้อนก็พอแล้วเออเอาไว้กอดตอนสุดท้ายเอา เรื่องนงแล้วก็จ <avez> ับมือกับย่างเอออะยางไก่ทองไปเลยได้ไหมเดี๋ยวจับมือเลยเดะเพ้าใจใส่ผมมือแล้วใส่ว่าไง ไโอ้เยไปเลโอ้ตายตายสู้บินยาเดเดนอตากอนนะตายดีไปนี่แหละทุกเอาอยีกดนี่วันนี้ไอ้เชยเริ่มสักกันนังเอกเข้ามาเด้ออยาดได้อีกบอลหนึ่ง